ผมมาจากบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงนะครับ มาโครงการ อบรมเป็นวิทยากรในครั้งนี้นะครับรู้สึกว่าสิ่งที่ได้เนี่ย มันจะ มันจะเหนือความคาดหมายนะครับจากที่เราเคยอ่านหนังสือ นะครับจากประสบการณ์ต่างๆนะครับก็คิดว่าคงจะ ไม่ได้เท่ากับที่เรามาอบรมในครั้งนี้นะครับจากนักพูดระดับ ประเทศนะครับแล้วก็จากบรรยากาศนะครับจาก ผู้ที่เข้าร่วม หลายๆหน่วยงานนะครับทำให้เราได้เห็นบรรยากาศนะครับความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราอาจจะพบจะเจอนะครับในการที่เราจะไป ดำรงเป็น วิทยากรนะครับในหน่วยงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมมองว่า โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่พัฒนาระดับวิทยากร มือสมัครเล่นนะครับเพื่อที่จะเป็นวิทยากร มืออาชีพได้ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่ามี ผู้ที่สนใจนะครับก็อยากให้เข้ามาร่วมโครงการโครงการนี้นะครับขอบคุณครับ
มิงนะคะมาจากโรงแรมนะคะสายงานโรงแรมก็คือโรงแรมตรีศาลาที่ภูเก็ตนะคะจริงๆแล้วทำงานมาเนี่ย ถึงแม้จะอยู่ในฝ่ายทรัพยากรบุคคลเองเนี่ยแต่จากที่ ทำงานมาเนี่ยนึกว่าเราทราบ เรื่องของความปลอดภัยมากพออยู่แล้วแต่พอมาเรียนแล้วเนี่ย ได้รับความรู้มากกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะคะเราก็มีโอกาสได้ เรียนกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์สูงๆนะคะอย่างอาจารย์สุขุมเองนะคะหรือว่าอาจารย์เหมเองซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆนะคะโอกาสแบบนี้นะคะยังไงต้องขอบพระคุณมากแล้วก็ได้มีโอกาส ร่วมเรียนกับเพื่อนร่วมงานหลายๆสายอาชีพนะคะแล้วก็ได้ความรู้กลับไปอีกเยอะมากค่ะขอบคุณค่ะ
กับป้องก็มาจากจังหวัดพังงานะครับ มาทำงานภูเก็ตนี่ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็เลยเนี่ยก็ทำทำงานภูเก็ตบริษัทก็ส่งมาอบรมเรื่องนี้ โดยปกติผมก็เป็นคนอบรมอยู่แล้วนะครับ การได้เข้ามาอบรมในคอร์สนี้เป็นการเพิ่มทักษะความรู้ทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับทำให้การแสดงออกนะครับ เป็นข้อที่น่าสนใจมากนะครับ คนที่คิดว่ารู้แล้วอย่าอย่าคิดว่า รู้แล้วนะครับ ถ้าคุณได้เข้ามาอบรมคอร์สเนี้ยคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณรู้ อาจจะมีอะไรที่เพิ่มเติมที่คุณต้องรู้อีกเยอะนะครับ
อ่าผมวิทยาทุกเกษมนะครับมาจากสหกรณ์โคนมจังหวัดปัตตานีนะครับ อ่าวันนี้ก็รอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ได้เข้ามารวมในการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับหลักสูตรวิทยากร ซึ่งได้รวมฝึกอบรมโดยวิทยากรระดับประเทศนะครับซึ่งไม่ใช่เราเข้าถึงได้ง่ายๆแต่เป็นโอกาสนะครับเราก็เข้ามาสัมผัสซึ่งคำว่าระดับประเทศจริงๆแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับเราก็ได้ประสบการณ์ ซึ่งศาสตร์ของการเป็นวิทยากรนี่ครับมันเป็นศาสตร์ที่ว่า อ่า มีเทคนิคมากมายครับ เราไม่มีคำว่าพอครับที่จะว่าเก่งแล้วหรือไม่เก่งครับแต่ว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยเราสามารถพัฒนาให้เป็นมืออาชีพเป็น ผู้ถ่ายทอดให้ความรู้กับคนอื่นนั้นมันเป็นศาสตร์ที่ว่าว่า ถือว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงครับเราได้พัฒนาตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวคณัสนันท์นามสกุลทองศรีหนุนนะคะชื่อเล่นชื่อนิกนะคะ บ้านเกิดอยู่พัทลุงค่ะ บริษัท ซี เอส Engineering Maintenance and Service จำกัดนะคะ ซึ่งอยู่สิงหานครนะคะ เป็นบริษัทเกี่ยวกับปิโตรเคมีนะคะ ปิโตรเลียมนะคะ แก๊สในทะเลนะคะ ก็วันนี้ได้ ความสนับสนุนมาจาก บริษัทนะคะนายจ้างนะคะที่สนับสนุนให้ได้มาอบรม วิทยากรผู้อบรม ลูกจ้างเข้าไหมในวันนี้นะคะ ก็ ที่สำคัญนะคะ ที่จะลืมไปไม่ได้ก็คือนายจ้างสองนะคะก็คือเพื่อนร่วมคลาสนะคะสามก็คือบริษัทที่จัดให้มีแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือวิทยากรนะคะท่านวิทยากรสุขุมนวลสุกุลท่านเสน่ห์นะคะที่ได้มาให้เทคนิคความรู้ในวันนี้มากมายเยอะแยะมากมายนะคะ จากที่คิดว่ามีอยู่แล้ว คิดว่าดีอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วมันน้อยไปด้วยซ้ำข้อเชิญเชิญ ท่านวิทยากรทุกคนนะคะที่มีหน้าที่อยู่ที่บริษัทหรือว่า เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพนะคะ เชิญชวนกันมาในคอร์สนี้นะคะ ขอบคุณมากร้อยจังหู้ค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธิราสันทัดการนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมโรงแรม Holiday Inn Resort ภูเก็ตนะคะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาผ่านการฝึกอบรมกับบริษัท Factory safeclub นะคะวันนี้เนี่ยดิฉันก็ได้มีโอกาสได้มาพบกับท่านวิทยากร ซึ่งมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นมืออาชีพอย่างมากๆเลยสองท่านด้วยกันนะคะ ก็คืออาจารย์สุขุมนสกุลแล้วก็อาจารย์เหมนะคะสำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรม มีประสบการณ์มายาวนานแล้ว ขอว่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วนะคะ เรายังเหมือนน้ำครึ่งแก้วค่ะ เรายังสามารถเติมเต็มได้อีกค่ะ เหมือนกับดิฉันในวันนี้นะคะ ได้ประสบการณ์อะไรไปเยอะเลยโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าปกติเราจะเทรนในเรื่องทั่วไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราอาจจะมีประสบการณ์น้อยนิดนะคะ และขอสามคำนะคะแรงได้ถ้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาตุ้มสังทองนะคะ จากโรงแรมอันดารานะคะ ทีนี้ วันนี้นะคะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมอบรมกับอาจารย์ระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุขุมหรือว่าอาจารย์เหมนะคะ จะบอกว่ามันสุดยอดมากสำหรับการ train ซึ่งไม่เคยเจอจากที่ไหนมาก่อนแน่นอน คุณจะได้พบกับเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ แล้วก็วิทยากรที่เก่งๆระดับประเทศ พร้อมทั้งจะได้ให้ความรู้ในส่วนของการที่จะเป็นวิทยากรนะคะ เพื่อนๆก็น่ารักทุกคนเราจะมาร่วมกันแชร์นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนาะได้เข้ามาอบรมคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เยี่ยมจริงๆนะคะ จากบริษัท Factory safeclub นะคะ ยังไงเราจะฝากอันนี้ไว้ให้ท่านดูนะคะ ถ้วยที่หนึ่งที่เราให้ดู เราจะบอกท่านว่าพูดได้ถ้วยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ